โจวันนี้พี่ถามอะไรหน่อยสิ
ครับผม
วันนี้เราไปทำเรื่อง อะไรนะ
ทำเรื่องประกันตัวนะครับเป็นนัดที่ท่านอัยการนะครับนัดแล้วก็ส่งตัว ผู้ต้องหานะครับฟ้องต่อศาลวันนี้ก็ต้องมีการทำเรื่องประกันตัวนะครับในข้อหาลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะครับ
อืม อืม คราวนี้วันนี้ลูกความเราเตรียมหลักทรัพย์ไว้เท่าไหร่
ก็เป็นหลักทรัพย์เป็นโฉนดที่ดินนะครับประเมินราคาอยู่ที่ 377,000 นะครับโดยประมาณนี้นะครับ
อืม ไอ้เคสนี้เนี่ยพอเรายื่นไปแล้วเนี่ย ศาลสั่งให้วางหลักทรัพย์เท่าไหร่นะ
ศาลบอกว่าถ้าจะ อนุญาตให้ประกันตัวเนี่ยครับศาลขอหลักประกันที่ยอดที่ 500,000 บาทนะครับ ซึ่งวันนี้มันจะไม่พอครับพี่
ห้าแสน ห้าแสนแล้วไอ้ตัวของโฉนดที่ดินเนี่ยเขาให้เต็มวงเงินตามที่ประเมินไหมหรือว่ายังไง
ให้ไม่เต็มครับก็คือถ้าเป็นกรณีที่เป็นโฉนดที่ดินนะครับที่เป็นหลักทรัพย์เนี่ยก็จะให้ที่ 80% ของราคาประเมินของทาง สำนักงานที่ดินของกรมที่ดินครับ
อืมอืม
ก็จะเพราะฉะนั้นก็จะมีปัญหาว่าวันนี้ไอ้ส่วนที่มันมีส่วนที่ขาดอยู่นะครับ
อืม
คือถ้ามันขาดก็คือก็จะศาลก็ยังไม่อนุญาตให้ประกันตัว
ก็คือต้องให้หลักทรัพย์เต็มวางเต็มที่ศาลขอมาถูกไหม
นะครับ ใช่ครับพี่ก็ต้องมีการขอเพิ่มนะครับหาเพิ่ม
อืม แล้วสมมติ เรามีที่ดินอย่างเงี้ยไม่ใช่สมมติหรอกวันเนี้ยเรามีที่ดินแต่ที่ดินไม่พอหลักทรัพย์ตามที่ศาลขอ500,000เนี่ย
ครับ
เราจะเอาอย่างอื่นประกอบด้วยไหมหรือว่าต้องเป็นที่ดินเกิน500,000แปลงเดียวเท่านั้นหรือยังไง
ก็สามารถที่จะนำ หลักทรัพย์อย่างอื่นนะครับเข้ามาเพิ่มเติมเพื่อให้ครบ 500,000 ได้นะครับ
อืม
แล้วก็วันนี้ ที่ทำเรื่องเนี่ยศาลมีคำสั่งนี่ก็คือช่วงบ่ายถ้าเราจะไปเอาที่ดินมาอีกแปลงนึงหรือไปเอา ตำแหน่งของ ข้าราชการหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะทำเรื่องไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันสะดวกที่สุด นะครับหลักทรัพย์ที่สะดวกที่สุดที่จะเอามาเพิ่มก็คือเป็นเงินสด
เงินสด
ใช่ครับต้องใช้เงินสด
อืม
แล้วก็ยื่นเข้าไปพร้อมกันได้เลย
อืมก็คือก็สามารถใช้สองหลักทรัพย์สองประเภทสองอย่างเนี่ยรวมกันเพื่อให้ได้ตัวจำนวนตัวเลขที่ศาลขอได้เนาะ
นะครับ ใช่ครับ
ดังนั้นก็คือถ้าเพื่อนๆเนี่ยนะครับ มีคดีความหรือญาติพี่น้องมีคดีความนะครับการ โทรประสานสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของหลักทรัพย์หรือเตรียมข้อมูลเกี่ยวกับหลักทรัพย์นะครับในการขอประกันตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับก็เพราะว่าการที่ท่านต่อสู้คดีเนี่ยถ้าท่านนะครับประสงค์ที่จะต่อสู้คดีท่านไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดเลยแต่ท่านไม่พร้อมเรื่องหลักทรัพย์การประกันตัวท่านก็อาจจะต้องสู้อยู่ข้างในเรือนจำซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเลยเพราะว่า ต่อให้ คดีเนี้ยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยศาลจะรออาญาหรือศาลจะมีคำสั่งยกฟ้องอ่ะท่านก็ไม่ควรติดคุกอ่ะถ้าท่านมีเงินหลักประกันเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อืม นะครับดังนั้น นะครับฝากเพื่อนๆไว้นะครับการต่อสู้คดีอาญานะครับถ้า